จะดีแค่ไหน ถ้าการทำธุรกิจของคุณไม่ต้องสะดุดด้วยปัญหาสินค้าคงคลังไม่พอขายจนลูกค้าเปลี่ยนใจ หรือมีสินค้าคงคลังมากเกินไป จนล้นโกดังไม่มีที่กองเก็บ และต้องเสียทั้งเวลาและแรงงานมากมายในการจัดการสินค้าคงคลัง เพียงเพื่อให้ธุรกิจร้านค้าสามารถดำเนินไปได้ในแต่ละวัน วันนี้ SCG ออกแบบและพัฒนาระบบสินค้าคงคลังด้วยรูปแบบใหม่ ภายใต้ชื่อ Vendor Managed Inventory หรือ VMI ที่จะช่วยให้ระบบการจัดการสินค้าในคลังของธุรกิจเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป VMI ผู้ช่วยบริหารสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพ จะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำมาคำนวณการเก็บสินค้าคงคลังให้กับร้านค้า โดยประเมินสินค้าขายดีในทุกประเภท เพื่อให้ครอบคลุมความหลากหลายของสินค้า และเติมสินค้าให้อยู่ในระดับที่เพียงพอต่อการขายขั้นต่ำ1เดือนครึ่ง เพื่อช่วยลดโอกาสการเกิดสินค้า dead stock และทำการออกคำสั่งซื้อ ขนส่งไปยังร้านค้าทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าครบถ้วน ตรงเวลา ช่วยเพิ่มโอกาสทางการขาย และเพิ่มยอดขายของธุรกิจคุณ
คือว่าตอนแรกก็เหมือนผมก็รู้สึกว่ามันเอ๊ะมันจะดีไหมพอมา run ไปสักผมก็ทำมาสักปีนึงละ ก็เราก็เห็นได้ว่าเนี่ยในสิ่งที่เขาทำมาหรือคำนวณข้อมูลมาในการขายเราจริงๆเนี่ย ทำให้ลูกค้าเวลาเดินเข้ามาแล้วไม่เสียโอกาสคือสามารถตอบได้ของเราตลอดเวลาผมก็มันก็เป็นประเด็นที่ช่วยในการขยายยอดของเราลูกค้าก็มั่นใจว่าเรามีของเนี่ยพร้อมเสมอทำให้ dead stock เนี่ยลดลงอย่างจริงก็ที่ผมทำมาผมก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็ success แล้วก็ happy ที่ได้ใช้ระบบนี้ครับ
ระบบ VMI มาช่วยทำให้ระบบธุรกิจ การดำเนินธุรกิจของเรามียอดขายที่ ดีขึ้น เพราะว่าสินค้าที่ เรามีในสต็อกตรงกับความต้องการของลูกค้า สามารถควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น ทำให้เราลดเวลาในการทำงานแต่เราสามารถไปพัฒนาทีมขายได้มากขึ้น สามารถขายถึงลูกค้าได้ดีขึ้น
ประทับใจค่ะ เพราะว่าแต่ละเดือนสต็อกเราไม่บวม สต็อกเราไม่เยอะเกินไป หรือว่าการตอบคำถามลูกค้า ซึ่งตั้งแต่ระบบ VMI มาเจ๊สามารถตอบลูกค้าได้เลยว่า ตัวนี้มีสินค้าตัวนี้ไม่มี ช่วงนี้ไม้ตัวนี้จะขาดนะ ลูกค้าได้สินค้าใหม่สดตลอด
สินค้าไม่ขาดในช่วงเวลาที่ลูกค้าต้องการนี่อันนี้คือชอบมากคือแต่ก่อนเนี่ยคือกว่าจะหาสินค้าได้แต่ละตัวเนี่ยต้องแบบรอเป็นเดือนๆค่ะคือตอนนี้คือสต็อกมีครบลูกค้าสั่งปุ๊บได้ปั๊บรวดเร็วทันใจค่ะ
นอกจากนี้ VMI ยังพัฒนาระบบ Special Order ที่จะช่วยให้ร้านค้าจัดการระบบสินค้าได้รวดเร็วและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เมื่อลูกค้าต้องการสินค้าพิเศษที่ไม่ได้อยู่ในรายการของการเติมสินค้าคงคลัง ทางร้านก็สามารถออกคำสั่งซื้อในระบบผ่าน VCT ได้ทันที และยังสามารถตรวจความพร้อมสินค้า รวมถึงวางแผนการผลิตล่วงหน้าได้ถึง 1 อาทิตย์ เพียงเท่านี้ธุรกิจของคุณก็จะสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่น สะดวกสบาย และคลายความกังวลในเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลัง เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างยอดขายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน VMI ผู้ช่วยบริหารสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพจาก SCG.